ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปของอินเดียไปแล้วนะฮะ ว้าว ยอดวิวดูแบบ หลักเป็นแสนนะครับ สองแสนวิว ภายในอาทิตย์เดียว ก็เป็นอะไรที่ เฮ้ย นานๆทีจะมีคลิปแสนวิวเขาสักที นานๆเมื่อก่อนก็ยังพอมีบ้างแต่นี้นานๆทีจะมีบ้างสักทีนะฮะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโฆษณาของรถของประเทศอินเดียนะฮะ ในรอบนี้ผมก็จะเอาเรื่องของอินเดียมาเล่าสู่กันฟังให้อีก มุมมองหนึ่งของผมแล้วกัน ถือว่าเป็นความคิดของผมเองในในเรื่องของความแปลก แปลกของพวกเรานะ ไม่ใช่แปลกของเขาของเขาเนี่ยเป็นเรื่องปกติของประเทศอินเดียเขาคนอินเดียเขาก็คงเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับเราคือมันเรื่องแปลก เพราะว่า ฝั่งเรามันไม่ค่อยได้เห็นทำกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่จะเล่าในต่อไปนี้กับการทำงานของรถแทรกเตอร์แบบแปลกๆ หูแปลกตาของฉบับคนไทยในประเทศอินเดียกันแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับแล้วก็บริษัทไทยไทแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นบริษัทของผมเองครับใครอยากได้รถจอห์นเดียร์หรือใครอยากได้อะไรจอห์นเดียร์ก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเข้ากันดีกว่าว่าอันดับที่แรกอันดับแรกอันแรกที่ผมจะเล่าถึงเนี่ยมันคือเรื่องของอะไรนะฮะ อันแรกที่ผมจะเล่าถึงนะฮะนั่นก็คือการลากจูงหรือลากพ่วงของหนักๆของประเทศอินเดียเนี่ยซึ่งมันลากกันหนักมากนะครับ <laughs> มันลากกันแบบว่ายก คือรถขนาดของเขามันไม่ใช่ขนาดใหญ่นะคนมันเป็นรถขนาดกลางซึ่งยกขับกันทียกล้อหน้าลอยลอยสูงบ้างเตี้ยบ้างก็ว่ากันไปบางทีลากกันแบบโอ้โห oversize ไม่รู้จะ over กันแค่ไหน <laughs> ลากไม่รู้กี่สิบตันผมต้องพูดคำว่ากี่สิบตันนะทุกคน อย่างในคลิปก็เป็นการลากอ้อยนะฮะแล้วก็ลาก อื่นๆนะครับของประเทศอินเดียที่เขาขับกันค่อนข้างที่จะทรหดเรียกว่ารถประเทศอินเดียเนี่ยที่ผลิตที่อินเดียเนี่ย ผ่านมือผ่านเท้าผ่านตีนของคนอินเดียได้นี่ก็ถือว่า very good นะครับสำหรับการ ขนย้ายสิ่งของของประเทศอินเดียนะฮะ อีกอันนึงคือของเขาจะเป็นการขนดินนะครับ งานดินของเขาเนี่ยอีกอันนึงซึ่งเป็นอะไรที่เออว่ะคนอินเดียจะใช้รถแทรกเตอร์ในการขนย้ายดินนะครับเราเขาไม่ได้ไม่ค่อยใช้นิยมใช้รถสิบล้อหรือรถ บรรทุกแต่อย่างใดแต่ใช้รถเนี่ยรถแทรกเตอร์เนี่ยลากสาลี่ลากพ่วงจะเป็นแบบระบบไฮดรอลิกผมไปที่เวียดนามก็เจอรถอันนี้เยอะนะทุกคน ผมไปที่เวียดนามมาผมก็เจอเยอะเหมือนกันสำหรับการลากพ่วงแบบแบบอย่างเงี้ยที่ประเทศ เวียดนามนะครับอ่ะแล้วก็มาอันต่อมานะฮะของประเทศอินเดียก็คือต่อเนื่องกันเลยแล้วกันมันเป็นการแต่งรถที่สวยสวยมากๆแล้วสีสันมันแบบจี๊ดจ๊าดนะฮะสำหรับรถประเทศอินเดียเอาจะเห็น เยอะในอินเดียที่เขาอาจจะแต่งแบบเอาอะไรมาประดับเป็น สไตล์ของฮินดูหรือสไตล์ของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องหรือ การแต่งซิ่งล้อหน้าโตๆนะฮะใส่ลำโพงอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเจอกับพวกนี้เยอะมากที่ประเทศอินเดียนะฮะสำหรับการแต่งรถไถของเขานะครับแล้วก็อันต่อมานะฮะต่อไปเลยแล้วกันสำหรับการชักกระเยอะของรถไถอินเดียเอออีกข้อหนึ่งของเขาคือเขาจะมีการสนับสนุนโดยสปอนเซอร์เขามีคนดูเยอะนะทุกคนในในการแข่งขันของเขาอีเวนต์ของเขาแต่ละอันของประเทศอินเดียเนี่ยการแข่งขันชักกระเยอะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนอินเดียเขาชอบนะฮะมีกำนันผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านมาเชียร์กันเยอะแยะกองเชียร์มากันเต็มสำหรับ การชักกระเยอะของประเทศอินเดียเอารถไถมาหันหลังใส่กันแล้วก็ลาก ลากกันผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้มาตรวัดหรือกฎเกณฑ์อะไรในการวัดว่ารถคันไหนไซส์ไหนต้องมาแข่งกันนะทุกคนอาจจะอยู่ในระดับประมาณห้าสิบห้าแรงอยู่ประมาณนี้เพราะว่าถ้าที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นจอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์แล้วก็พวกสวราชนะฮะ สวราชเนี่ยแหละสวราชเออมี เอฟ ซี บอกว่าเรียกอ่านว่าสวราชซึ่งแปลว่าเอกราชนะครับ ในการแบบว่าเอามาแข่งก็อยู่ในระดับ range ของประมาณห้าสิบห้าแรงม้านะครับในการแข่งขันการชักเขย่อกัน ในแต่ละครั้งของอินเดียแล้วก็จะใส่ลูกถ่วงล้อกันแบบโอ้โห สนามซัมเมอร์เซลเห็นไหมฮะเขามีการแต่งรถให้มันสวยงามด้วยสำหรับประเทศอินเดียนะครับมาอันต่อมาไปอย่างรวดเร็ว อันต่อมานะครับก็คือ การแข่งขันการลากผานพรวนหรือผานออฟเซ็ตนะฮะซึ่งวิ่งเป็นวงกลมเหมือนคล้ายๆกับการวิ่งวัวลาน แล้วก็ลากผ่านออฟเซ็ตไปรถก็จะแต่งกันมาเต็มเต็มเต็มเหนียวนะฮะแล้วก็ใส่เหมือนกันฮะเวทถ่วงล้อถ่วงหลังถ่วงมันให้หมดนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้แล้วก็วิ่งวนไปวิ่งวนไปนะฮะเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ลากผ่านออฟเซ็ตไป กติกาผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้กติกาอะไรนะแต่ว่าก็ลากไปอาจจะนับจำนวนรอบแล้วรอจนรถเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่าเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าใครทำจำนวนรอบได้ดีที่สุดฮะเห็นไหม เขาแต่งกันมาเต็มมาติดเทอร์โบติดอินเตอร์ลูกเบิ่มฮะ เดินมาหืม ยกล้อกันใหญ่โต <laughs> แต่ก็อยากเห็นอีเวนต์แบบนี้อยู่ที่เมืองไทยนะอีเวนต์ชักเขย่ออีเวนต์ลากผานพรวนแล้วก็โอ้โหแม่มีเอาการเอาน้ำสาดด้วยทุกคน <laughs> โหดว่ะ เอาน้ำสาดระหว่างวิ่งอ่ะ คิดดูว่าเครื่องยนต์มันจะร้อนแค่ไหนซึ่งผมว่าน่าจะเป็นแบบการลากที่มันเป็นแบบใช้กำลังของเครื่องยนต์ค่อนข้างสูงมากๆซึ่งอาจจะเกินกำลังของเครื่องยนต์ในการ ลากในครั้งนี้นะครับมีคนวิ่งตามนะก็เราเอาน้ำสาดเครื่อง โหดเพราะว่าโหดล้มด้วย ดูเออ นี่ก็สุดยอดกันเหมือนกันนะฮะเนี่ยเราวิ่งตามน้ำสาดแม่งเลยเออเอาสิเอาสิ เฮ้ยอยากเห็นการจัดอีเวนต์แบบนี้อยู่ไทยนะทุกคนคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันว่าการจัด อีเวนต์แบบนี้มันน่าจะเกิดขึ้นที่ไทยนะ วิ่งเนี่ยวิ่งเอาผานออฟเซ็ตเนี่ยมาลากเนี่ยก็ทำดินให้มันพรวนๆหน่อยแล้วก็ตีดินให้บดดินให้แน่นสักหน่อยเอารถบดเบาๆนะไม่ต้องรถบดหนักๆเพื่อมาแข่งกันเนี่ยน่าสนใจว่ะอ่ะอันต่อไปนะครับเป็นของแปลกที่อาจจะไม่แปลกสักเท่าไหร่นะก็คือนะครับ ใบมีดดันดินนะครับใบมีดดันดินของ อินเดียเขาจะเป็นรูปทรงอีกรูปทรงหนึ่งที่เห็นในคลิปก็เป็นการดันสี่คันพร้อมกัน ดันกันสามัคคีเชียวนะฮะ นะฮะลองดูฮะใบมีดเขาจะทำทำเหมือนคล้ายๆกับตัวพวกรถ รถบูลโดเซอร์เลยหรือรถดันดินโดยเฉพาะทางเลยลักษณะใบมีดของเขาคือจะทำแบบนั้นเลยนะครับคือคุมล้อหน้าเอาเหล็กคานมาคุมล้อหน้าแล้วก็มีตัวนี้ฮะอีกอันหนึ่งนี่เป็นใบมีดด้านหน้าแบบ แอนได้ หลายระดับซึ่งใบมีดด้านหน้าปากของเขาจะใหญ่กว่าบ้านเราจะสูงของกว่าบ้านเราเหมือนเหมือนแทบจะเหมือนใบกวาดหิมะอะไรทีเดียวนะฮะ และอันที่นิยมของเขาผมว่านิยมมากกว่าใบดันข้างหน้าก็คือการลาก ผ่านเกรดด้านหลังนี่แหละอีกอันหนึ่งของเขาที่ที่เห็นเยอะมากๆในอินเดียนะครับที่เห็นเยอะตรงเนี้ย ดึงซะจนยกล้ออีกอันนึงเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกับของต่างประเทศของเมืองนอกที่ใช้เป็นขนาดใหญ่ ผมจำชื่อเรียกมันไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าไอ้ตัว ลากแล้วกวาดดินเนี่ยเขา ขับรถลงมาจากบ่อใช่ไหมจากข้างบนแล้วก็วนวนวนเพื่อเอาดินขึ้นไปกองอยู่ด้านบนนะทุกคน เพื่อเอาดินขึ้นไปกองอยู่ข้างบนอ่ะเป็นการขุดสระอีกประเภทหนึ่งนะ ใครสนใจเอารถไถไปขุดสระแต่ว่าเราเวลาขุดสระเขาใช้ใบดันใช่ป่ะแต่นี่คือเขาใช้ดิน จากข้างล่างแล้วค่อยๆยกแล้วขึ้นไปข้างบนกองแล้วก็ปล่อยดินมาลงจุดที่ต้องการที่อยากจะปล่อยนั่นเองครับทำให้มันดินมันกองสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองเลยนะครับ และอีกอันเนี่ยทุกคนมาทายกันดีกว่าว่ามันคืออะไร อันนี้มันสุดมากอันนี้คูโบต้านะครับเป็นคูโบต้าอ่า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์สองครับเป็นสเปคอินเดียอ่านี่เอารถจอห์นเดียร์มาถอดคานหน้าออก นะฮะก็เห็นเอารถจอห์นเดียร์ถอดล้อหลังออกด้วยนะครับและ ดู เออว่ะเขาถอดออกทำไมอ่ะ และมีนี่เลยฮะ เป็นโครงรถเกี่ยวนะครับ <laughs> คือเขายกรถทั้งคันนะทุกคน มาไว้บนรถเกี่ยวเพื่อให้รถทั้งคันเนี่ยมันเป็นต้นกำลังของรถเกี่ยวนั่นเอง โคตรสุดอะแล้วเอาเพลาล้อหลังต่อเป็นโซ่มาขับล้อหลังตรงเนี้ย โคตรโหด แล้วก็ใช้ระบบ พี ที โอ เป็นต้นกำลังในการปั่นเครื่องเอ่อตัวรถเกี่ยวนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเกี่ยวได้ด้วย มหินดรานะฮะตอนนี้มหินดรา โคตรโหดอ่ะเอารถแทรกเตอร์มาทำรถเกี่ยวอ่ะจะเด็ดไปไหนวะ <laughs> เออมันเอาทุกอย่างจริงคนอินเดียเก่งนะทุกคนเก่งคนอินเดียจะเก่งมากในด้านของ วิศวกรรม แล้วก็ไอที่ top top สุดๆคุณรู้ป่ะโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่ผลิต ประเทศที่ผลิตโปรแกรมเมอร์เยอะสุดในโลกอ่ะเมื่อก่อนนะตอนนี้ผมไม่รู้แต่เมื่อก่อนอ่ะคือประเทศอินเดียนะฮะผมบอกเลยคือโปรแกรมเมอร์เขาอยากไปเรียน โปรแกรมเมอร์ทั้งโลกเนี่ยอยากไปเรียนเป็นโปรแกรมเมอร์หรืออยากเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยต้องไปเรียนที่ไหนคือต้องไปเรียนอินเดียแล้วอินเดียก็เป็น รายการผลิตอะไรหลายๆอย่างอันดับโลกเนี่ยเขาจะมาอยู่กันที่ประเทศอินเดียกันนะครับ อันนี้สุดท้ายจะเป็นทีเด็ดมากๆนั่นก็คือการขับรถไถยกล้อ เขาจะยกไปทำไม <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออเขาขับรถไถยกล้อกัน ที่นู่นแล้วมีคนดูกันเยอะๆ ขับกันเป็นล่ำเป็นสันกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีไอ้เด็กไอ้คนเนี้ยไอ้ผู้ชายคนเนี้ยนะฮะ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นผมว่าเดาว่าน่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นเซียนในการขับยกล้อ ของประเทศอินเดียขอขอผมขออนุญาตทุกคลิปเลยแล้วกันนะทุกคน ที่ขออนุญาตดูดคลิปมาแล้วก็ มาทำอย่างเงี้ย เนี่ยยกล้อผมก็อยากทำนะทุกคนแต่ผมว่าดูแล้วนะว่าการขับยกล้อเนี่ยมันทำได้ แต่เหมาะก็น่าจะเป็นรถเพลาเดียวซะมากกว่าเพราะว่าถ้าเอารถสองเพลามายกล้อผมเกรงว่าเฟืองด้านในคันหน้าน่าจะ ไม่อยู่อ่ะแล้วเขาเติมลมยางให้อ่อนนะแล้วก็เขาส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในพื้นที่นุ่มที่เป็นพื้นที่ที่ไถแล้วเขาจึงจะเอามายกล้อแล้วก็ยางหน้าต้องเติมลมยางให้อ่อนเพื่อเป็นโช้คหรือเป็นซับแรงกระแทกเวลาล้อหน้ามันหล่นลงเนี่ยก็ถอยหลังก่อนเพื่อตั้งลำแล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าแบบรวดเร็วแล้วก็ปล่อยคลัตช์เนี่ยเหยียบเบรกหนึ่งข้างโหคนแตกกระจาย <laughs> เออ เฮ้ย ต้องมีใครอยากเป็นอาสาสมัครมาขับรถยกล้อบ้างบ้างผมอยากเห็นในเมืองไทยนะแบบผมจัดอีเวนต์โชว์แม่งเลย โชว์ไปทั่วประเทศขับรถไถยกล้อเนี่ย ผมว่าน่าสนุกนะขับเป็นโชว์เลยแต่เป็นงานโชว์ตามงานกาชาดเงี้ยขับรถไถยกล้อจ้าอะไรเงี้ยครับ <laughs> น่าสนใจและนี่ก็คือนะฮะ รวมของแปลกของการขับรถแทรกเตอร์หรือรถแทรกเตอร์ในประเทศอินเดียที่ เอาเท่าที่ผมหามาได้แล้วกันใครมี มีอันไหนแนะนำที่มันแปลกๆในประเทศอินเดียก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ เอาฮานะครับขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปด้วยนะครับที่นำมาให้ทุกคนมาได้ดูวันนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ เอามาทำอย่างอื่นนอกจากเอามาแบบว่าให้คนไทยให้ดูว่าเออว่ะคนอินเดียก็มีอะไรแปลกๆอาจจะแปลกเรานะแต่ว่ามันไม่ได้แปลกเขานะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะครับฝากบริษัทไทยไทแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับใครอยากได้จอห์นเดียร์หรืออะไรรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็ติดต่อมาได้ที่ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ